เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่น้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin และครูโด่ง channel ครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงทั้งสามเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งทั้งสามเหรียญนี้ดูแค่พศก็มีราคานะครับ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับแล้วที่สำคัญช่องครูโด่ง Coin โดยเฉพาะตัวครูโด่ง Coin เองเนี่ยครูโด่งเนี่ยก็ต้องการเหรียญนี้ด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีทักทายแล้วก็ติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวครูโด่งจะทิ้งลิงก์การติดต่อเอาไว้ในคลิปให้นะครับแต่ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำความเข้าใจแล้วก็ดูให้จบนะครับเพราะว่าถึงแม้จะไม่มีแต่ก็ยังมีประโยชน์ในด้านความรู้นะครับแล้วที่สำคัญถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีหรือว่ามีคนมาจำหน่ายขายให้สามารถนำมาจำหน่ายให้ครูโด่งต่อได้นะครับครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่สองแบบสองรุ่นนะครับก็คือรุ่นที่เป็นทองเหลืองและก็ทองแดงสำหรับวันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญทองเหลืองนะครับเหรียญทองเหลืองของในหลวงรัชกาลที่เก้า จะถูกผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็มาสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเลย ครูโด่งขอประกาศ ใช้คำว่าประกาศนะครับ ประกาศรับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทองเหลืองของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ปีแรกจะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับซึ่งเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทองเหลืองปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จะถูกผลิต มาเพียงแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้น ตอนนี้นะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีแล้วต้องการที่จะจำหน่ายด้วยทักทายเข้ามานะครับดูแค่พศ อย่างเดียวเลยพออยู่พอหันมาดูด้านหลังนะครับดูแค่พศถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับทีนี้มาดูเหรียญที่สองนะครับเหรียญที่สองก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อย สี สี่สิบสี่ สำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จำนวนการผลิตก็เพียงแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเหรียญนี้พอมีการผลิตน้อยราคาจึงสูงนะครับ ผลิตน้อยราคาจึงสูงสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยเขาจะเล่นกันเนี่ยอยู่ที่สองพศเนี่ยหลักๆทีนี้มาดูปี สองพันห้าร้อย อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นตัวที่ผลิตมา สองแสน กว่าเหรียญแล้วครูโด่งก็ยังเชื่อว่า สองแสน กว่าเหรียญเนี่ยอยู่ในมือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกเช่นเดียวกันสำหรับเหรียญนั้นจะเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับสำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กับจำนวนการ สองแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อย เหรียญ ราคาจึงมีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีเหรียญเริ่มต้นเลยนะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครูโด่งตั้งราคาเอาไว้ขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทครูโด่งตั้งเอาไว้นะครับ หนึ่งพัน บาท และอาจมากกว่านั้นขั้นต่ำเนี่ยคือ หนึ่งพัน บาทได้ได้เพื่อนๆได้แน่นอนแต่ขอเป็นทองเหลืองนะครับเหรียญสีทองเหลืองนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทีนี้สำหรับเหรียญที่สองเหรียญที่สองนี่เหรียญที่สองแล้วก็เหรียญที่สามนี่จะเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครูโด่งขั้นต้น ตั้งต้นขั้นต่ำให้ สองพัน บาทนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องมีสามารถติดต่อมาที่ Facebook ครูโด่ง Coin ได้นะครับ สามารถทักทายเข้ามาแล้วก็ครูโด่งก็ พูดคุยกันถ้าเกิดราคาสูง หรือว่ายังไงหรือว่าราคาต่ำไปยังไงสามารถพูดคุยกันนะครับเพราะว่าทั้งสามเหรียญสามพศนี้ครูโด่งอยากได้นะครับนี่คือทั้งสามเหรียญแค่ดูพศก็มีราคานะครับ สำหรับพศอื่นเนี่ยอาจจะยังไม่มีราคานะครับเบื้องต้นนะครับถ้าเป็น สองพันห้าร้อยสามสิบ นี่ก็อาจจะมีราคาบ้างนะครับแต่ว่ายังไม่เยอะครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถ้ามีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ลองลองเช็คดูนะครับถ้าเกิดมีปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ห้าสิบเอ็ด ทักทายครูโด่งเข้ามานะครับครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ